สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์และชาวลัคนากันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ จะเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีกันย์ ชาวธาตุดินที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ หรือสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ เพราะว่าดวงดีไม่ดีมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีกันย์ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Judgment Page of Wands สองถ้วยนะคะ แปดถ้วย King of Wands หกดาบ เก้าถ้วย สามเหรียญ Chariot แล้วก็เป็นไพ่ World นะคะ มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ Beginning เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีที่รอคอยนะ หรือสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังอย่างที่ใจปรารถนา แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในอดีตด้วยนะ ถ้าเราคิดดีทำดี มีความขยัน มีความเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจ เราก็จะได้รับ ความสำเร็จนั้นนะคะนะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการทำดีย่อมได้ดีเสมอนะหากหากเราทำไม่ดีเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานภาพรวมที่ค่อนข้างดีมากๆ ในเรื่องของการได้รับสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้รู้สึกอิ่มเอมใจมีความสุข หรือรู้สึกฮีลใจมากขึ้นก็ได้นะคะหรือหากกำลังรู้สึกแย่ๆอยู่ก็เหมือนจะมี เรื่องดีๆหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาทำให้เรามีความสุขมีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะหรือเป็นเดือนที่จะมีการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะถือเป็นจังหวะชีวิตที่ดีเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะในการที่จะลงมือทำนะหากเรามีความคิดมีไอเดียมีความฝันอะไรก็ตามนะคะก็ขอให้ลงมือทำด้วยนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะการบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะ ยากในช่วงแรกๆแต่ถ้าเรามีความใจสู้นะไม่ท้อเราก็สามารถที่จะคว้าความสำเร็จได้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะเป็นคนแบบไหนมีต้นทุนมากน้อยแค่ไหนถ้าเรามีความใจสู้ก็จะประสบความสำเร็จรวมถึงโอกาสดีๆมันก็จะเข้ามาหาเราได้เองนะคะได้ทำอะไรที่มันท้าทายความสามารถเรามากขึ้นหรือเป็นช่วงที่คุณจะได้พัฒนาความรู้ความสามารถก็ได้อาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจอาจจะเป็นแบบไปเรียน คอร์สสั้นๆเพิ่มทักษะอะไรบางอย่างที่มันจะสามารถมาต่อยอดในเรื่องของการทำงานในการประกอบอาชีพต่างๆให้ดีมากขึ้นเหมือนเป็นการได้ยกระดับตัวเองในเรื่องของความสามารถแล้วก็เรื่องของศักยภาพด้วยนะคะนะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเพื่อนที่ดีหรือมีกัลยาณมิตรเข้ามาในชีวิตนะได้เจอเพื่อนคู่หูเพื่อนคู่ซี้นะหรือจะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกินเพื่อนนอนก็ได้นะคะที่คอยช่วยเหลือรับฟังนะส่งเสริมซึ่งกันและกันจะมีโชคลาภนะจาก กลุ่มเพื่อนฝูง จากกัลยาณมิตรหรือจากสังคมใหม่ๆที่เรามีโอกาสได้ไปอยู่ณตรงนั้นก็ได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ออกจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่หรืออะไรที่มันเป็นความเลวร้ายต่างๆนะคะ มันกำลังจะหลุดพ้นนะไปจากชีวิตของเราแล้วก็เรากำลังก้าวเดินไปสู่ เส้นทางชีวิตที่มันชัดเจนขึ้นคุณอาจจะค้นพบเป้าหมายนะที่มันเหมาะกับคุณแล้วก็ได้คุณก็เลย มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายนั้นอย่างเต็มที่อย่างเช่นเราอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการทำงานให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะแล้วก็มุ่งมั่นนะกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะได้รับโอกาสดีๆนะจากผู้ใหญ่ใจดีนะจากผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือได้รับความเมตตาเอ็นดูนะได้รับการอุปถัมภ์ที่ดีมากๆหรือเป็นโอกาสที่จะ ทำให้เราได้แสดงความรู้ความสามารถก็ได้นะมีคนคอยผลักดันส่งเสริมทำให้เราก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นหรือได้กำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างจากคนรอบตัวก็ได้นะคะบางทีชีวิตมันอาจจะต้องขับเคลื่อนนะด้วยกำลังใจดีๆในระหว่างทางแต่ว่าถ้านะไม่มีใครให้กำลังใจเราตัวเรานี่แหละนะคะถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆนะเราก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆคิดบวกเข้าไว้นะคะมีทัศนคติที่ดีในการนำทางในการดำเนินชีวิตนะชีวิตก็จะได้ค้นพบความสุขอย่างแท้จริงได้นะคะอุปสรรคปัญหานะที่คุณ กำลังเผชิญอยู่นะคะหรือสถานการณ์ที่มันดูเลวร้ายนะอะไรที่มันติดขัดทั้งหลายมันก็จะเริ่มคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นปัญหาอุปสรรคได้รับการแก้ไขนะคะหรือบางสถานการณ์มันจะสอนให้คุณรู้จักการปล่อยวางนะหรือจะเรียกได้ว่าเริ่มที่จะปลงนะคะกับปัญหากับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเหมือนคุณเริ่มที่จะไม่ใส่ใจนะกับสิ่งที่มันทำให้คุณมีความทุกข์นะคะเหมือนคุณจะเริ่มปล่อยนะปลดปล่อยอารมณ์ความ ทุกข์หรือปลดปล่อยความตึงเครียดอะไรต่างๆเริ่มที่จะเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากบางทีมันการที่เราจะหลุดพ้นจากความทุกข์ความโศกมันอาจจะเริ่มต้นที่จิตใจของเราก็ได้นะไม่คิดก็จะไม่ทุกข์นะคะขอให้มีสติในทุกๆการกระทำก็จะนำพาคุณให้ก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะชีวิตมีเกณฑ์ได้สุขสบายด้วยนะคะเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นนะก็อย่างที่บอกไปว่าเหมือนคุณได้ยกระดับชีวิต ให้มีความสุขสบายหรืออาจจะด้วยคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นมันก็พลอยทำให้เหมือนเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากด้วยนะคะนะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นอยากกินอะไรก็ได้กินนะอยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไปนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะผู้คนมากขึ้นได้รู้จักผู้คนมากหน้าหลายตานะหรือมีโชคลาภจากการสื่อสารจากการเข้าสังคมคำพูดคำเจรจาที่มันดูมีเสน่ห์จะสร้างโอกาสดีๆมากมายในชีวิตนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่สักเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องเดินทางไปติดต่อเรื่องของการทำงานอาออกไปพบลูกค้าหรือต้องเดินทางไปพบญาติพี่น้องก็ได้นะคะก็มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆบางคนอาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้เพราะว่ามีดวงการเดินทางไกลที่จะประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะก็เป็นดวงนะโดยภาพรวมของชาวราศีกันย์เดี๋ยวมาดูเรื่องการงานนะคะช่วงนี้นะการทำงานจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกนะคะหกไม้เท้า สองดาบ Wheel of Fortune King of Pentacles Hermit นะคะ การทำงานนะค่อนข้างดีมากๆ จะได้พบความสำเร็จนะคะ เนี่ยเหนื่อยมาเยอะนะลำบากมาเยอะนะคะ หนักเหน็ดเหนื่อยมามากมาย มันถึงคราวที่คุณจะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะ จากงานที่คุณทำ จากสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ ที่มันเริ่มที่จะส่งผลดีนะ ในหน้าที่การงาน อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะ หรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวนะ ก็เริ่มที่จะอยู่ตัวเข้าที่เข้าทางกิจการนะ ธุรกิจของคุณกำลังส่งผลดีมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ขอให้ มุ่งมั่นนะ พยายามต่อไปมีความ ขยันนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายนะในชีวิต มันก็จะทำให้เรา มีความกระตือรือร้น หรือมีแรงใจที่จะทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ ใครที่ทำงานราชการนะคะ หรือเป็นพนักงานบริษัทที่รับเป็นเงินเดือนนะ หรืออาอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับทางด้านงานที่แบบต้องบุกต้องลุยทหารตำรวจนะ อาสาสมัครต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จได้รับความชื่นชมชื่นชอบนะ การทำงานมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดในทางที่ดีมากๆ รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาด้วยนะคะ บางท่านอาจจะทำงานเป็นนายหน้าขายพวก บ้านที่ดินคอนโดหรืออาจจะเป็นพนักงานขายที่เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ หรือทำเกี่ยวกับบริษัทรับสร้างบ้านนะ ก็จะประสบความสำเร็จโดดเด่นดีมากๆ หรือถ้าใครนะทำงานที่เกี่ยวกับทางด้านการเงินการลงทุนนะ ก็ได้กำไรที่ดีมากๆนะคะ ได้ผลตอบแทนดี แต่ก็ระมัดระวังสำหรับใครที่ทำอาชีพที่แบบว่าต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารนะ เอกสารเยอะๆ เอกสารการเงิน เอกสารสัญญาต่างๆ ที่มันอาจจะต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นด้วยนะคะนะหายไปบาทนึงนี่ไม่ได้เลยนะ ต้องตรวจสอบให้ดี รับงานมาทำแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ต้องตรวจทานอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่จะส่งต่อให้แผนกอื่นฝ่ายอื่นนะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลามาแก้ไขนะ หรือมันอาจจะเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะ การทำงานช่วงนี้นะก็จะมีที่ปรึกษาดีด้วยนะคะ มีไพ่ Hermit อาจจะมีคนมาสอนงานเราก็ได้ เราอาจจะไป รับมอบงานนะจากแผนกอื่นหรือจากคนอื่นก็ได้ อาจจะไปทำงานแทนคนอื่นเขานะคะ อาจจะด้วยเขาเล็งเห็นในความสามารถของเราที่สามารถนะทำงานได้ดีก็ได้ ได้เรียนรู้งานที่เราอาจจะไม่เคยทำได้ทำในหน้าที่ใหม่ๆที่มันจะเป็นการได้พัฒนาความรู้ความสามารถได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือคุณอาจจะต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมในงานที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็ได้นะคะ คือมันต้องแบบพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะ อยู่นิ่งไม่ได้นะ ต้องพัฒนาฝีมือทักษะอะไรต่างๆ เพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะเกิดขึ้น บางทีบริษัทเราองค์กรที่เราทำงานอยู่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบการทำงานก็ได้นะ เปลี่ยนแปลงผู้บริหารนะ เปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับภายในบริษัทของเรานะคะ ที่เราจะต้องปรับตัวนะ แต่มันเป็นการปรับตัวที่จะทำให้หน้าที่การทำงานของเรามีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วก็ความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นนะในหน้าที่การงานของชาวราศีกัน แต่ก็ เพิ่มความละเอียดรอบคอบด้วยนะ ก็จะเป็นผลดีกับการทำงาน ส่วนเรื่องของการเรียนนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็เป็นช่วงที่อาจจะเคร่งครัดนะคะ หรืออาจจะมุ่งมั่นนะกับการเรียนค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะ บางคนมีเป้าหมายอยากเรียนต่ออยากไปสอบแข่งขันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะประสบความสำเร็จแข่งขันเรื่องเรียนก็จะ ได้รับชัยชนะได้รับการคัดเลือกนะได้เรียนต่ออย่างที่คาดหวังเอาไว้ ก็ขอให้มีความขยันนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจมีความพยายามนะตั้งใจเรียนทบทวนบทเรียนอยู่เสมอ มันก็จะทำให้เราได้คะแนนสอบที่ดี แล้วก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการเงินนะสำหรับชาวราศีกัน แปดเหรียญนะคะ สามไม้เท้า สี่เหรียญ Emperor อัศวินถ้วย ดวงการเงินนะค่อนข้างสดใสดีนะคะ แต่เงินที่หามาได้นะส่วนมากได้มาจากน้ำพักน้ำแรงซะส่วนใหญ่นะคะนะต้องลงมือทำต้องคิดนะต้องจัดการมันถึงจะเห็นเงินนะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยนะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวย ถ้าขี้เกียจนี่จบเลยนะคะนะไม่มีเงินเข้ามาดังนั้นนะขยันเข้าไว้ ขยันเพื่อที่จะมีชีวิตสุขสบายในภายภาคหน้า หรือบางท่านอาจจะกำลังวางแผนนะคะ การเงินให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้นะก่อนหน้านี้อาจจะใช้จ่ายแบบไม่เป็นแบบแผนใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่าย แต่ตอนนี้เหมือนคุณจะ รีเซ็ตนะการเงินใหม่นะคะ เริ่มที่จะ วางแผนให้ดี อาจจะมีการวางแผนลงทุนเพื่อ ก่อให้เกิดกำไรที่ดีในอนาคต หรือเก็บออมไว้ในยามที่ฉุกเฉิน มีการจัดสรรนะแบ่งเงินให้มันเป็นระบบชัดเจนมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี หรือคุณอาจจะเก็บเงินเพื่อเป้าหมายอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ได้ บางคนอาจจะมีเป้าหมายเก็บเงินไว้เปิดกิจการทำธุรกิจของตัวเอง เก็บเงินไว้ซื้อรถซื้อบ้าน ล้วนแล้วมีเป้าหมายที่มันจะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายที่มันชัดเจน มันก็จะทำให้เราเหมือนมีกำลังใจในการที่จะเก็บเงินนะเพื่อซื้อทรัพย์สินนั้นมาเป็นของเราก็ได้นะคะเนี่ยยิ่งมีไพ่สี่เหรียญด้วยนะการเก็บออม หรืออาจจะหมายถึงการที่เราต้อง พยายามมีสติในเรื่องของของการจะจ่ายอะไรพวกค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ต้องอาคิดให้รอบคอบก่อนที่จะจ่ายไปกับค่าใช้จ่ายใดๆก็ตามนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนที่มันอาจจะดูเสี่ยงเกินไปนะหรือ เรื่องของการหยิบยืมเงินอะไรต่างๆนะคะ ถ้ามีคนมาขอช่วยเหลือนะให้เราช่วยเหลือเรื่องเงินก็อาจจะต้องปฏิเสธไปก่อนนะมิฉะนั้นอาจจะกลายเป็นหนี้สูญได้นะคะ ก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน หรืออย่าไปเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครนะอย่าออกรับหน้าปัญหาแทนคนอื่น เพราะเดี๋ยวเราจะเดือดร้อนก็ได้นะคะ ก็พยายามเซฟนะความปลอดภัยเงินของเราด้วยนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายอะไรก็มีสติให้มากๆหรือบางท่านนะคะจะมีนะโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะโชคลาภจากผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์เอื้อเฟื้อให้กับเราก็ได้นะคะคือถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยก็สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือนะจากผู้ใหญ่ใจดีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรู้จักก็ได้ที่สามารถช่วยเราได้นะคะก็มีดวงที่จะได้รับความเมตตาอุปถัมภ์ที่ดีมากๆหรืออาจจะเป็น คนรักก็ได้นะคะบางคนมีคนรักคอย support นะเรื่องของการเงินด้วยนะก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ดวงการเงินนะค่อนข้างโอเคเลย มาดูเรื่องความรักกันนะคะสำหรับคนมีคู่ อ่าเป็นไพ่ใบพิเศษ สิบเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญ หกถ้วย เป็นไพ่สั้นนะคะว้าวดวงความรักคนมีคู่นะน่าอิจฉามากๆเลยเป็นคู่ที่ดูจะสมบูรณ์แบบนะคะรักกันเข้าใจกันนะช่วยกันสร้างฐานะช่วยกันทำมาหากินนะมีครอบครัว ที่ดูสมบูรณ์แบบนะคะ มีความสุขมากๆนะเลิศมากเลยสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ หรือถ้าคู่ไหนนะอาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันผิดใจกัน ก็ถึงคราวที่จะได้มาปรับความเข้าใจกันมากขึ้น มันอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างแหละนะ แต่ถ้าพูดคุยกันเคลียร์ใจกัน มันก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็เป็นช่วงที่คนมีคู่นะดูจะมีความสุขรักกันมากขึ้น หรืออาจจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างที่มาทดสอบ คุณสองคนก็ได้นะ ก็พยายามจับมือกันไว้ให้แน่นๆ ก็จะสามารถก้าวข้าม บททดสอบความรักนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ หรือบางคู่นะคะอาจจะกำลัง ทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะทำธุรกิจร่วมกันเป็นหุ้นส่วนชีวิตแล้วก็เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจด้วยหรือบางท่านวางแผนจะมีลูกมีบุตรนะก็จะมีอย่างที่ใจปรารถนานะคะหรือหรือบางคู่อาจจะพากันไปเที่ยวก็ได้นะไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศ เพื่อเป็นการได้กระชับความรักความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้นนะก็ถือว่าทิศทางความรักดูสดใสมีความสุขเอาอกเอาใจกันดีมากๆเลยนะคะ มาดูคนโสดกันบ้างนะคนโสด ดวงความรักในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร สี่ดาบนะคะ ดูแล้วจะนิ่งๆหรือไม่หรือเปล่าเอ่ยนะห้าเหรียญ Lover อ่า Page of Cup นะคะ อ่า Fool อืมเหมือนดวงความรักมันจะดูไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ เราอาจจะไปถูกใจใครสักคนหนึ่งแต่เขาอาจจะมีแฟนแล้วหรือยังไม่เปิดใจรับเราก็ได้นะคะ ความรักอาจจะดูนิ่งๆนะไม่ชัดเจน หรือเป็นความรักที่ยังหาความจริงใจไม่ได้นะเราก็อย่าไปยึดติดนะกับเรื่องของความรักมากเกินไปนะไปมุ่งมั่นกับการสร้างอนาคตนะกับการทำงานกับการหาเงินดีกว่านะเป็นโสดนี่ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยแย่เลยนะคะ ก็ มามุ่งมั่นกับสิ่งที่มันจะทำให้เรามีความสุขดีกว่านะความสุขแต่ละคนมันก็แตกต่างกัน แต่ดูแล้วนะคนโสดชาวราศีกันย์มีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนะคะนะโสดแบบมีความสุขนะโสดแล้วรวยโสดแล้วเฮงอ่าหรือถ้าถ้าใครมีเรื่องของความรักเข้ามา มันอาจจะทำมันอาจจะมีแต่ความทุกข์ก็ได้นะคะ ดังนั้นนะด้วยพลังงานจากไพ่ก็จะบ่งบอกได้ว่า คือมันก็มีแหละคนคุยคนเข้ามา แต่ยังหาความชัดเจนหาความจริงใจอะไรไม่ได้ อาจจะต้องดูดูกันไปก่อน ซึ่งถ้าคุณเลือกที่จะเป็นโสดนะคะ ก็จะมีความสุขนะมีชีวิตในรูปแบบที่คุณอยากเป็นได้ทำอะไรในแบบที่คุณอยากทำด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะละอิสระไม่อยากถูกผูกมัด อาจจะคุยได้กับทุกคน แต่ก็ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ เพราะคุณก็ยังคงออยากใช้นะชีวิตโสดให้ คุ้มค่ามากกว่านะคะ เดี๋ยวปิดท้ายเรื่องของสุขภาพ สุขภาพ Queen of Wands Temperance นะคะ อ่ะแล้วก็สิบไม้เท้า โดยรวมแล้วก็จะมาจากเรื่องของการทำงานนั่นแหละ บางท่านทำงานหนักพักผ่อนน้อย อาจจะทำให้ไม่สบายได้นะ ก็ต้องฟังสัญญาณร่างกายด้วย ถ้าไม่ไหวก็พักนะคะ อย่าฝืน เพราะว่ายังคงต้องอาใช้ร่างกายของเราเนี่ยในการทำงานหาเงินต่อไป แล้วก็ระวังเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ กระเพาะอาหารลำไส้พวกกรดไหลย้อนอะไรต่างๆนะ จะกินอะไรก็ต้องอระมัดระวังด้วย แล้วก็ระวังเกี่ยวกับโรค เกี่ยวกับการรับฟังนะคะเกี่ยวกับหูหรืออการพวกน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องระมัดระวังด้วย รวมถึง โรคที่ประจำตัวทั้งหลายที่บางท่านยังเป็นอยู่นะคะนะแม้มันอาจจะทุเลาเบาบางลง แต่เราก็อย่าประมาทยังคงต้องอดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายของเราให้ดี มันทุเลาเบาบางลง แต่มันอาจจะกำเริบขึ้นมาอีกครั้งก็ได้นะ มันก็อยู่ที่การดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะคะ และนี่ก็คือ คำทำนายทั้งหมดนะของชาวราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วย ใครกดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ